ศาลอุทธรณ์ ได้อ่านคำพิพากษา แล้วก็ ยกฟ้อง คุณสกลธี อาจารย์เสรี อาจารย์สมบัติ ลงโทษ จำคุกคุณสนธยาน 8 เดือน พวกเราในฐานะที่เป็นผู้ร่วมการต่อสู้กันมาร่วมอุดมการณ์กันมาก็ ต้องขอบคุณศาลที่ ได้ พิจารณาคดีนี้ด้วยความยากลำบากตามกระบวนการยุติธรรม แล้วก็ได้มีคำพิพากษาที่ พวกเรา ถือว่า ส่วนใหญ่เราก็พ้นเคราะห์พ้นโศกที่ ต่อสู้คดีมายาวนานมากนะครับ เสียดายอยู่ที่คุณสนธิญาณที่ถูกลงโทษจำคุก 8 เดือน แต่ก็เห็นว่า เรามีโอกาสที่จะไปสู้คดี ในชั้นศาลฎีกาได้ เพราะว่าจากคำวินิจฉัยในข้อเท็จจริงของศาลอุทธรณ์ หลายบทหลายตอนเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะใช้เป็นข้อต่อสู้ในศาลฎีกาต่อไป ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ